สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้หัวข้อเรื่องว่า ทั้งรักทั้งเกลียดนะฮะ ทั้งรักทั้งเกลียดหมายความว่าไงวันนี้ผมจะพูดถึงการถูกล่อลวงอยู่ในบาป เมื่อการถูกล่อลวงอยู่ในบาปเนี่ยเรามีความสองความรู้สึก บางครั้งบาปมาถึงเราเราอยากทำลายมัน และอยากขจัดมันให้มันออกจากชีวิตสารภาพบาปหรือต่อสู้อย่างมากมายแต่บางครั้งบาปบางเรื่อง เรากลับสงวนมันไว้นั่นแหละครับความหมายก็คือบางครั้งมันทั้งเกลียดกับสิ่งที่เราไม่อยากจะกระทำในความบาปหรืออยู่ในความบาปแต่บางครั้งเราก็อยากจะทำลายมัน ตราบใดนะฮะถ้าเรายังอยู่ในโลกนี้ที่อยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายและเราไม่ได้ติดตามพระเจ้าอย่างดีเนี่ยการถูกล่อลวงตกอยู่ในความบาปเป็นเรื่องง่าย แต่พระคัมภีร์ได้บอกให้เรามีวิธีการหลบเลี่ยงได้หรือปกป้องตัวเราได้เช่นใน2ทิโมธีบท ที่2ข้อ22ว่าให้เราหลีกหนีจากบาปและหันไปสู่ความชอบธรรมและสามัคคีธรรมกับผู้บริสุทธิ์ก็คือชุมชนของพี่น้องนั่นหมายความว่าถ้ามีการทดลองเราต้องรู้จักเพลกและหลีกหนีหรือออกห่างไม่ใช่แช่อยู่เหมือนดาวิดว่าไม่ยืนยังไม่นั่งอยู่ที่คนอธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่สองที่เราเห็นในพระวจนะที่เราพอได้เห็นได้ว่าพระเจ้าได้ให้อุปกรณ์หรืออาวุธหรือรั้วในการปกป้องเราก็คือในยากอบบทที่4ข้อ7บอกว่าให้เรายอมจำนนบางทีเมื่อเราไปโฟกัสที่บาปแล้วเราถูกดึงไปโดยไม่รู้ตัวเราจำเป็นต้องหันกลับหลีกหนีคือหันกลับมายอมจำนนกับในวิถีของพระเจ้าและพระองค์บอกว่าและเราจะสามารถต้านมารได้นะครับ การต้านมารก็คือเป็นโดยการสร้างเกราะป้องกันเราด้วยพระวจนะ ก็คือในโรมบทที่12ข้อ2บอกว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเพื่ออุปนิสัยของเราจะเปลี่ยนใหม่นะฮะเพื่อให้รู้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นการคิดแบบโลกเนี่ย เป็นโอกาสที่เราจะสามารถตกอยู่ในเขาเรียกว่าการเป้าหมายของการล่อลวงของมารซาตานได้ง่ายแต่ถ้ามีความคิดแบบพระเจ้าไม่เป็นเพียงที่เรารู้อะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยมเท่านั้นที่เราจะประพฤติตามแต่ในเอเฟซัสบทที่6ข้อ17ได้บอกเราว่าพระวจนะนั้นเป็นดาบฝ่ายวิญญาณด้วย ดาบฝ่ายวิญญาณหมายความว่าไง เมื่อเราผีกหนีไม่ได้มันมาเนี่ยเราสามารถต้านมันได้หรือเราสามารถชนะมันได้ด้วยอาวุธฝ่ายวิญญาณก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่มาล่อลวงเรานั่นเองนะครับพระวจนะจึงเป็นเหมือนกับรั้วที่เข้มแข็ง เมื่อเราสะสมพระวจนะมากขึ้นมันก็จะเป็นรั้วที่เข้มแข็งปกป้องเราที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นป้อมปราการที่มารมันเข้ามาไม่ได้ในป้อมที่เรา อาศัยอยู่อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเราสามารถปกป้องจากเขาเรียกว่ามารร้ายเหมือนกับหมาป่าที่ดุร้ายที่มาวนเวียนรอบชีวิตของเราได้ หากเรา ไม่กระทำแบบนี้แต่เรายังรักมันอยู่ <laughs> คือทั้งเกลียดทั้งรักยังรักมันอยู่และยังเล่นกับความบาปเหล่านั้นอยู่ก็เท่ากับว่าตัวเราค่อยๆปีนออกจากกระป้อมปราการไปโดยไม่รู้ตัวและในที่สุดเมื่อเราออกจากรั้วแน่นอนทีเดียวหมาป่ามันก็จะขย่ำชีวิตของเราครับดังนั้นสิ่งที่เราควรกระทำก็คือในยากอบบทที่4ข้อ8บอกว่าจงเข้ามาใกล้พระเจ้าและพระเจ้าจะใกล้ท่านนั่นหมายความว่าต้องพึ่งพระเจ้าครับโฟกัสที่พระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องเราจากความคิดของเราจากการล่อลวงต่างๆนั่นหมายความว่าเมื่อเราใกล้พระเจ้าแน่นอนและจดจ่อที่พระเจ้าเราจะไม่มีการทดลองใดๆในความบาปนั้นจะชนะเราได้เลยต่อให้ความบาปนั้นจะเป็นความบาปที่เราคิดว่าเราทั้งรักหรือทั้งเกลียดก็ตามเราก็จะชนะได้นะครับอย่าลืมให้หันหน้าไปที่พระเจ้าและโฟกัสที่พระทัยของพระองค์ให้ป้อมปราการนั้นปกป้องเราอยู่ไม่แช่อยู่กับความบาปเพราะมันจะลื่นไถลให้เราออกจากป้อมปราการนั้นโดนมารขย่ำเสียชีวิตเปล่าอยากจะหนุนใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไม่ว่าทั้งรักทั้งเกลียดก็ไม่เอาถ้าเป็นความบาปเอาแต่พระประสงค์ของพระเจ้านะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสวัสดีครับ